วิกนี้สีชมพู
สนับสนุนโดยกาโตะน้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าว
แกล้งเหรอ อย่างนี้ต้องเจอเจ๊ โอ้มจงหายตัว
เฮ้ย เจ๊หายไปไหนอะ
ฉันอยู่นี่ ว่าแต่ยายเนตรแกมีตาทิพย์อะแกลองมองสิว่าเจ้าผีนั้นมันอยู่ไหน
เนตมองได้แค่ระยะไกลๆอะระยะใกล้ๆเนตมองไม่เห็นหรอกเจ๊ เฮ้ยเจ๊เห็นแล้ว
เห็น เห็นอะไรเนต
เห็นเขาคิชกูฏคนต่อแถวเต็มเลย
โอ๊ย
โอ๊ย
เดี๋ยวนะเจ๊ ฉันว่าฉันได้ยินเสียง มันร้องว่าแย่แย่อะไรก็ไม่รู้อะ เสียงแบบเหมือนอยู่ติดกับเจ๊อะ
เฮ้ย แกจะบ้าเหรอ หรือว่ามันขี่คอฉันอยู่ ไม่เอานะฉันหนักอ่ะ
เน่นึกออกเลยเจ๊ ก็ถ้าเกิดผีอยู่ติดกับเจ๊ใช่ปะงั้นเจ๊ถอยไปหน่อย
ยัง
ชัดเลยเจ๊
ชัดอะไรอ่ะ ผี ที่ไหน ที่ไหน
ข้างหลังเจ๊
โอ้ย อันนี้ ปู่เอง
คุณปู่อะเล่นอะไรแบบนี้หลานตกใจหมด
แหมก็นางๆจะมีเวลามาหาหลังรักก็ต้องเปิดตัวให้มันหนุกหนังหน่อย
และหนุกไหมล่ะคะโดนไปหมัดนึงเนี่ย
ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่อ่ะหูยังวิ่งอยู่เลยอ่ะ เฮ้ยอันนี้หลางรักนี่คิดถึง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 เฮ้ยเมื่อไหร่หรือจะตายไปอยู่กับอ้วสักที
โอ๊ยหนูยังไม่อยากตายนะคุณปู่
ปู่คิดอยากมาหาหรือหรือตายไปหาปู่มั่งสิ
โอ๊ย
ยายเนตรแกเห็นหน้าตาคุณปู่ไหมอะหน้าตาคุณปู่เป็นยังไงอะฉันมองไม่เห็นอะฉันได้ยินแต่เสียง
อืมก็แก่
แก่เหรอคุณปู่ที่ไหนก็แก่ปะ
หน้าเหี่ยว
อุ้ย เหี่ยวเหรอตึงเดะขนาดนี้บอกก็เหี่ยวแล้วไงวะ
แล้วปู่ที่ไหนหน้ายังแต่งตึงเล่า
หัวล้าน
เฮ้ยล้าง
น่าเกลียดขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่านฟันหล่อด้วย
เฮ้ย พอแล้วผมไม่ได้น่าเกลียดอะไรขนาดนั้นหรอก
ใช่คุณปู่ออกจะน่ารักแถมยังเชื่องด้วยนะขอมือหน่อย
<laughs> จะบ้าเหรอ
อุ๊ย
จะโดนไม่ใช่น้อยปู่ไม่ใช่หมานะเว้ย
หนูล้อเล่นนะคุณปู่
ว่าแต่เพื่อนเพื่อนหลังเขามองไม่เห็นปู่
ก็เนี่ยเยนเนี่ยจะได้ยินเสียงแต่ผีส่วนเยนเนี่ยก็จะมองเห็นที่ที่ไกลๆที่ใกล้ๆอ่ะมองไม่เห็นส่วนตัวหนูอ่ะต้องท่องคาถาก่อนถึงจะมองเห็นผีได้
อ๋อเหรอเหรอเหรอไล่ไล่ไล่อย่างนั้นเลยเดี๋ยวปู่จะทำให้เพื่อนเพื่อนหลังได้เห็นปู่จะได้รู้ว่าปู่โลแค่ไหน
อื
โอ
ม้
มาลุกกุกกักหมาฟังหักกักว่าไม่กักชุวับ
โอ้โห คุณปู่หน้าตาน่าเกลียดกว่าที่หนูจินตนาการไว้เยอะเลยนะคะเนี่ย
เฮ้ยเพื่อนหลังคนนี้บ้านอยู่แถวลำเปล่าวะ
รามคำแหงใช่ไหมนะคะ
ลำปามาสิเดี๋ยวหล่นตวบ
ขอโทษค่ะ
ว่าแต่คุณปู่มีอะไรหรือเปล่าคะถึงขึ้นมาจากปรโลกมาหาหนูได้
บรโลกบ้างป้าเรือสิ
เอาบ้านป้าหนูบ้านหนูก็บ้านปู่แหละ
เออว่ะ บ้านพวกเราก็บ้านเดียวกันนี่ว่ะ เฮ้ยที่ปู่มาหาเนี่ยปู่จะมาเตือนพวกหนูว่ากำลังจะมีภัยมาเยือน
โหพูดปุ๊บก็มาปั๊บเลย
ขอโทษนะคะ ห้องน้ำอยู่ด้านล่างหลังค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวแกรู้ได้ไงว่าเขาจะมาเข้าห้องน้ำ
ไม่รู้ได้ยังไงล่ะถือทิชชู่มาเป็นกล่องซะขนาดนั้น
ฮ่า ยังเหมือนเดิมแทบทุกอย่าง เดี๋ยวนี้พวกหนูยังใช้ห้องนี้เป็นห้องปลดทุกข์อีกเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยไม่ใช่ค่ะคือหนูอ่ะเปิดบริษัทปลดทุกข์หลังความตายค่ะ
อ๋อเหรอแล้วยังขายกระดาษทิชชู่กับผ้าอนามัยอยู่หรือเปล่าไล่ๆดีนะปู่เคยทำ
ไม่ใช่ค่ะบริษัทปลดทุกข์หลังความตายอะค่ะเอาไว้ช่วยเหลือแก้ไขพวกผีที่ไม่ได้ไปผุดไปเกิดอะค่ะแล้วก็ช่วยเหลือคนที่โดนผีมารังควานด้วยค่ะ
อ๋อเหรอปู่ก็คิดว่าจะเป็นห้องปลดทุกข์อะสิแล้วเป็นไงรายได้ดีไหมอะ
ก็ ก็ดีค่ะเออว่าแต่คุณปู่อยากทานน้ำอะไรไหมคะ
มีน้ำอะไรยังมั่งอะ
มีน้ำแดงกับน้ำส้มค่ะ
อ้าวดีเลยงั้นเอาน้ำส้ม
เฮ้ ไม่ไม่มีน้ำส้วมนะคะ
เมื่อกี้เรื่องก็ยังพวกก็มีน้ำแดงส้มนี่นี่พูดไม่ถ่วง
หนูพูดถ่วงแล้วค่ะ
เฮ้ยถ่วงเรื่องของวะ สรุปแล้วมีไหมน้ำน้ำส้มอ่ะ
น้ำส้วมไม่มีค่ะมีแต่น้ำส้ม
ก็ว่าจะเอาน้ำส้มส้มอะไรนักหนาเนี่ยเฮ้ย
ก็มันมีแต่น้ำส้มอ่ะ
มีไหมอะน้ำส้มเมื่อกี้บอกก็มีน้ำแดงน้ำส้มไงเอาโอ้
หนูมีไหน ใครจะน้ำส้วมอ่ะ
ไว้เองไว้จากแกงน้ำส้ม
ใครก็ไม่รู้ว่าเปรี้ยวแถวนี้
จริงเหรอ เฮ้ย พวกก็ใช้สารส้มทุกวันมันหนักเยอะ
คนละเปรี้ยวหมายถึงซ่าซ่าเข้าใจไหม
ก็ไม่ใช่สับไปนะ
โอ๊ยระดับห้าสาว Sixth Sense จะปล่อยให้ใครมาเปรี้ยวแถวนี้ได้ยังไง
เดี๋ยวแกใจเย็นก่อน
ใจยงใจเย็นอะไรแกลุงเป็นใครมากวนเพื่อนหนูทำไมเนี่ย
เฮ้ยว่าอธิบายได้นะเปล่าๆนะโอ้ไม่ได้กวางนะเว้ยว่าจะแกงน้ำส้ม
ได้ถ้าลุงอยากกินน้ำส้วมแถวเนี้ยรอแป๊บเดี๋ยวหนูเอาไปเอามาให้
โอ๊ยหยุด โอ๊ยแกสองคนเนี่ยไม่ ฟังอะไรเลยนี่คุณหลวงพิชัย
อ่ะ
คุณปู่ฉันเอง
เอา
เอ้า
ปูปู
แล้วทำไมเจ๊ถึงไม่บอกอ่ะ
แล้วทำไมไม่บอก งานเข้าแล้วสิทีนี้
แกเหลือช่องตรงไหนให้ฉันพูด มาถึงก็เปรี้ยวซะ
อ่ะ
คุณปู่คะขอโทษนะคะเจ้าค่ะ
ไม่เป็นเลย
หนูด้วยค่ะ
เฮ้ยไม่เป็นเลย คงไม่รู้ว่าไม่เพียด
ไม่เพีย
นะ อภัยให้ไล่ว่าแต่ในมือหนูถืออะไรมาด้วยอ่ะ
อ๋อ
อ๋อกับข้าวค่ะพอดีพวกเนี้ยยังไม่ได้ทานอะไรมาแต่เช้าหนูก็เลยเอามาให้
ทีนี้มันเจ้าคงเจ้าคะเมื่อกี้เปรี้ยวซะ
คุณปู่จะทานด้วยกันละไหมเจ้าคะ
เลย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 ว่ากำลังหิวเลย เฮ้ย หรือไปจุดธูปแล้วว่าจะแกงยังไง
เออ
เออ
เออเออใช่ใช่
งั้นเดี๋ยวฉันไปเอาจานชามให้แล้วกัน
ดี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 
จุดธูปปักข้างหลังไว้เลยนะกลางแจ้งไว้หรอกเลย
ได้แล้วค่ะ
เฮ้ยแต่ว่าไม่ถนัดใช้ซ่อมอ่ะ
เฮ้ย คุณปู่อะ
รอเล่น เฮ้ย คุณลืมแปลงอะไรท่องอะไรงุ้งวิ่งงุ้งวิ่งฟังไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
อืมเนี่ยยายรถค่ะเขาจะชำนาญเรื่องการท่องคาถา
อ่ะ
เวลาจะกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย ก็ท่องคาถาให้พวกทูตผีเทวดามากินด้วยค่ะ
เฮ้ยพวกผีเฮ้ยเฮ้ยผมกลัวผมกลัวผมอยากเห็นผี
โอ๊ย คุณปู่ คุณปู่เป็นผีอยู่แล้วจะกลัวอะไรอีกคะ
เออว่ะ ปู่ลืมตัวขอโทษ
เอ้ามากินข้าวได้แล้ว
เฮ้ย
มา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 
เรียกเป็นหมาเลยนะเดี๋ยวกักให้เสียคงเลย
คุณปู่ก็เล่นกับหนูเนาะ
อ่ะ
คุณปู่คะ ว่าแต่ที่คุณปู่บอกว่าจะมีภัยร้ายมาหาพวกเราอะเรื่องราวมันเป็นยังไงเหรอคะ
เออก็เลยไม่ต้องแจ้งกลางไล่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  มันคือของสิ่งนี้
วิกนี้ สีชมพู